สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 64 มาแบ่งปันกัน ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาทักทายกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ผู้ที่บอกว่าที่ถามไปนะคะ ผู้คำนวณได้ถามไปว่าผู้คำนวณปรับกล้องใหม่นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ บางท่านที่เคยบอกมาว่าแสงและเสียงไม่ค่อยโอเคนะคะ ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยแจ่มชัด แต่ก็มีบางท่านนะคะ ก็บอกว่าเสียงแจ่มชัดดี และผู้คำนวณก็เลยตัดสินใจนะคะ บอกขอให้บอกผู้คำนวณอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าแสงและเสียงชัดดีไหม ก็มีหลายท่านนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกชัดเจนดี ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับผู้ที่แสงและเสียงไม่ดีนะคะ ท่านลองปรับโทรศัพท์ของท่านดูนะคะ ว่าอย่างเสียงไม่ดีก็ลองเร่งเสียงหน่อยนะคะ แสงไม่ชัดก็เร่งแสงนิดนึงนะคะ อาจจะชัดเจนขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรหลักหน่วยบนกันนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ0บวก0เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8แล้วก็ใส่8นะคะ 8บวกอีก1เท่ากับ9 9บวกอีก1เท่ากับ10แล้วก็ใส่0นะคะ เราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะ ก็คือ8 9และ0เลขที่ออกก็คือ7 5 0เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0หลักหน่วยบนมานะคะ สูตรนี้นะคะเพิ่งเริ่มเดินนะคะอ่ะเรามาทำกันต่อ6บวก2เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวกอีก1เป็น4 4บวกอีก1เป็น5เราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะก็คือ3 4และ5เลขที่ออกก็คือ4 7 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5มาหลักหน่วยบนนะคะ ต่อนะคะ4บวก7เป็น11 11บวก2เป็น13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวกอีก1เป็น4 4บวกอีก1เป็น5เราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะก็คือ3 4และ5เลขที่ออกก็คือ9 3 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5มาหลักหน่วยบนนะคะ ต่อนะคะ0บวก0เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0แล้วก็ใส่0นะคะ0บวกอีก1เป็น1 1บวกอีก1เป็น2เราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะก็คือ0 1และ2เลขที่ออกก็คือ1 7 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ1มาหลักหน่วยบนนะคะ ต่อนะคะ8บวก8เป็น16 16บวก4เป็น20แล้วก็ใส่0นะคะ0บวกอีก1เป็น1 1บวกอีก1เป็น2เราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะก็คือ0 1และ2เลขที่ออกก็คือ3 7 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2มาหลักหน่วยบนนะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 64เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะ0ทานโทษ6บวก0เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ15เราก็ใส่5นะคะ5บวกอีก1เป็น6 6บวกอีก1เป็น7เรารอผลนะคะค่ะเราได้เลขหลักหน่วยบนประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 64ตัวเลขที่เราได้ไว้นะคะก็คือ5 6และ7เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรางวัลที่1ของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้ การทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไตร่ตรองให้ดี ก่อนที่จะนำไปใช้สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 64 นี้ ค่ะ ท่านผู้ใดต้องการสูตรนะคะ เตรียมจดสูตรได้เลยนะคะ ค่ะ นี่คือสูตรนะคะ สูตรของเรานะคะ เราจะใช้หลักพันบวกด้วย 10 หน้าครั้งที่ 1 และบวกด้วย 10 หลังครั้งที่ 2 เท่ากับ x ตัวที่ 1 ได้เท่าไหร่นะคะ บวก 1 เท่ากับ x ตัวที่ 2 และบวกอีก 1 เท่ากับ x ตัวที่ 3 นี่คือที่มาของสูตร ท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะ และพอมีเวลาว่าง ท่านก็ลองทำดูนะคะ ว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ ผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้ แล้วก็ต้องขอความกรุณานะคะ ท่านผู้ใดนะคะ ที่คิดว่าผู้คำนวณทำผิดบวกผิด อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าบอกสูตรไม่ตรง หรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ ถ้าผู้คำนวณบอกไปแล้ว ท่านไม่เข้าใจ หรือว่าดูแล้วตัวทานแล้วนะคะ ว่าไม่โอเคไม่ถูกต้องนะคะ ให้ท่านกรุณานะคะ บอกผู้คำนวณมาแล้วกรุณาบอกคลิปด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างที่ว่าสูตรหลักสิบ สูตรหลักหน่วยบนอย่างเงี้ย ถ้าผู้คำนวณผิดตรงไหนนะคะ ท่านบอกเลยค่ะว่า สูตรหลักหน่วยบนนะ ผิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะคะ ผู้คำนวณจะได้ทำการแก้ไข นะคะ เป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ ถ้าท่านบอกมาว่า5บวก2บวก3บวก4เป็นแบบเนี้ย ถูกไหมนู่นนี่นั่น อันนี้ถือว่าเราไม่ได้ติเพื่อก่อ นะคะ ถ้าเราติเพื่อก่อนะคะ ต้องบอกกันให้ดีๆนะคะ บอกให้มาเลยว่าสูตรไหนอย่างไร ผู้คำนวณจะได้เข้ามาแก้ไขได้นะคะ โอเคนะคะ เป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 64 นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ